วันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2023 หัวข้อหลบเลี่ยงกางเขน ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 1 และข้อ 3 กล่าวว่า ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาผจญและมารทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหาร คงเป็นสิ่งที่แย่มากจริงๆสำหรับพระเยซู แม้พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นมนุษย์แท้ด้วยเช่นกัน และในการทดลองทั้งหมดเหล่านี้ มารกำลังเสนอช่องทางหลบเลี่ยงความทุกข์และความตายให้กับพระองค์ คงเป็นเรื่องง่ายที่จะโน้มน้าวให้ผู้คนติดตามคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะทำการอัศจรรย์เพื่อตอบสนองความต้องการทุกอย่างของเขา อย่างเช่น การเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปัง หรือถ้าคุณสั่งให้ทูตสวรรค์ป้องกันคุณให้พ้นจากภัยพิบัติทุกอย่าง ไม่มีความจำเป็นสำหรับการกลับใจ ไม่ต้องมีความไว้วางใจ หรือความเชื่อ เป็นชีวิตแบบง่ายๆสำหรับทุกคน ไม่มีไม้กางเขน และจากนั้นเป็นการทดลองสุดท้ายที่ตรงที่สุด เมื่อมารเสนอให้อาณาจักรทั้งสิ้นของโลกเป็นของพระองค์ด้วยราคาที่ไม่แพง เพียงแค่แลกกับการคุกเข่า การโกหกเพียงครั้งเดียว ซึ่งเป็นการไหว้รูปเคารพ มิน่าล่ะ ทำไมพระเยซูจึงขับไล่มารออกไป การทนทุกข์และการตายเป็นสิ่งที่ดีกว่าการถูกตรึงอย่างเปลือยเปล่า อยู่ระหว่างโจรสองคน เป็นสิ่งที่ดีกว่าการทรยศพระเจ้าพระบิดา ผู้ซึ่งพระเยซูทรงรัก พระเยซูจะไม่มอบการนมัสการนั้นให้กับใครอื่นใด และนั่นคือความรอดของเรา ทางลัดของมารนำไปสู่ความตายเพียงอย่างเดียว แต่การตัดสินใจเลือกความทุกข์และความตายของพระเยซูอย่างเสรีบนกางเขน นำไปสู่ชีวิตไม่ใช่สำหรับพระเยซูผู้ซึ่งจะเป็นขึ้นมาจากความตายเท่านั้น แต่สำหรับเราทุกคนที่ไว้วางใจในพระองค์ ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของเราด้วยเช่นกัน คำอธิษฐาน พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงยืนหยัดมั่นคง เพื่อเห็นแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย อาเมน